นะครับก็เป็น NC สามสิบ นะฮะหรือว่า rvf400cc สูบนะฮะ ตัวนี้ ดูสภาพโดยรวมนะฮะ ก็สีสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมี โช้คแต่ง ที่เป็นโช้คลุงอะฮะ ล่าสุดเพิ่งเอาไปเขาใหญ่มาครับ ก็ ไปกับ สามร้อยกว่าโลก็ไม่มีปัญหาครับ ยังใช้ได้ดี ยังแรง เหลือๆฮะสำหรับ คนที่ชอบ สาย สูบวี นะฮะ แล้วก็ความร้อนเนี่ย หายห่วงฮะคันนี้ต่อพัดลมสวิตช์แยกแล้วก็ไม่ถึงครึ่งครับคันนี้ มาลองดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู มาลองดูรอบเดินเบากันนะฮะ สตาร์ทเครื่องระบบไฟใช้ได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟ เบรกนะฮะ นี่ฮะไฟเลี้ยว อันนี้หมดครับ นี่ฮะไฟหน้า สูงต่ำใช้ได้หมดนะ ก็เดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูนะฮะ เนี่ยฮะเดินเบานะฮะ ลองพันรอบดูนะฮะ ก็ดับแล้วก็สตาร์ทใหม่นะฮะ นี่ฮะ เบิ้ลดังไม่ได้ฮะเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าเอาครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ครับผม